เดี๋ยวมาดูผลงานกันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราดูกล้องนะคะ เอ้ย ทั้งใส่ทั้ง นะทั้งมือแป๊บ เดี๋ยวมาดูนะคะ นี่ค่ะ ปลานะคะ <laughs> ได้แค่นี้เองทิ้งไว้ทั้งคืน ได้ลูกปลาบูด้วยแต่ ตายยังอ๋อยังไม่ตายเนาะเดี๋ยวเราไปปล่อยกันโอเคค่ะ พยายามแกะเขาเบาๆเนาะ ที่ ปลาบูเขาทนอยู่ นี่ค่ะใส่เราเนาะทิ้งไว้ตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมเนาะ มีทั้งปูทั้งหอยเลยค่ะ หอยเชอรี่หอยขมหอยโข่งเนาะ ปูเต็มเลยดู ได้ปูเยอะเลย มีทั้งตายทั้งไม่ตายนะคะ หอยจุ๊บก็มี โอเคมารวมกัน นี่ค่ะผลงาน ปูเยอะเลย โอเคค่ะก็เดี๋ยวเราเนาะ ได้มาปลาประมาณนี้ก็เก็บไว้ก่อนเนาะ เพราะเรามีอยู่ในตู้เย็นที่เก็บเมื่อวันก่อน กับนี่ค่ะตะข่ายเนาะน้ำลงหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่ดักไซในคูข้างบ้านเนาะหน้าบ้านดีกว่า ปลากำลังลง โอเคค่ะกับคลิปเล็กๆน้อยๆเช้านี้นะคะสายๆวันนี้สวัสดีตอนเช้าอีกวันนึง เดี๋ยวเราจะไปดูไซที่เราดักทิ้งไว้นะจ๊ะตรงคูน้ำนู่นทางเข้าบ้านเนาะ ตะข่ายยังไม่ได้ดูนะคะวันนี้เก็บบ้านอยู่เนาะ เดี๋ยวเราเดินไปดูเลยเมื่อวานเนาะดักไว้ ได้ปลา 2-3 ตัว หอยปูตาย เพราะว่ามันจมน้ำมิดตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมเนาะ เราไม่ได้ดูเนาะน้ำมันสูง ก็เลยเอาปูหอยที่เป็นตายแล้วเนาะเป็นเหยื่อล่อ เผื่อปลาไหลเข้าปลาเข้านะคะเดี๋ยวเดินไปดูกันเลย นี่ค่ะน้ำแห้งหมดแล้ว เดินมาดูกัน จะมีปลาเข้าให้เราไหม โอ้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  ดูกันหน่อยดูกันหน่อย น้ำเริ่มแห้งเยอะ มีปูเดิน ขี่โน่นโน่นตรงลงกับปู ปูเดินเยอะ นี่ค่ะเดี๋ยวยกไซดูกัน เดี๋ยวยกขึ้นมาก่อนนะคะ นี่นะคะ ดูผลงานกันเลยเดี๋ยวยกขึ้นมาก่อน อึ๊บ ใหญ่ไม่ในท่อเราใส่ในท่อ โอ้ได้ปลาไหลตัวเบ้อเริ่มเลย ลูกปลาบู ตาย ได้ปลาไหลตัวอัมเอฟเลยนะคะ ตัวใหญ่มาก ปูเยอะเลย โอเคค่ะเดี๋ยวกลับบ้านไปใส่ถุงก่อน ดู ใหญ่มาก โอเคค่ะ ใส่ที่บ้านก่อน เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะคะ โอ้ ปูก็เยอะ เดินไปถึงบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเทใส่กระมังก่อนเนาะ หาอะไรมาใส่ดี สักครู่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมา ดูผลงานกัน เราจะมาเปิดฝาใส่เรานะคะ ได้ปลาไหลนะคะ ดักทิ้งไว้แต่ตอน สายๆเมื่อวานเนาะ ไม่ได้ปลาค่ะ แต่ได้ซากปูเนาะ ซากหอยที่ไซมันจมน้ำไว้ตั้งแต่น้ำท่วมเนาะ ก็เลยไปดักตรงร่องประตูเนาะ อุ้ย ปลาไหลค่ะ ปลาไหลใหญ่มาก อ้วน เห็นปลาไหลป่ะ เอาไม่ออก มันเลื่อย โอ้ ลื่น เยอะ นี่ เอา ไม่ออก ลื่น มันลื่น ยอมออก อ้วน อะไรไม่ยอมออก เดี๋ยวต้องเท เท เท นี่ ได้แล้ว ตัวเบ้อเริ่มเลย ลื่นมาก อ้วน เห็นเปล่า ปลาไหลตัวเราใหญ่มาก ปลาไหลปลาไหลทุ่งนานะคะ ไปดักในร่องเนาะ <laughs> อ้วนเล่นปู นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดู ไหนอ้วน นี่ค่ะปลาไหลผลงาน ปลาไหลใหญ่มาก นะเนาะ <laughs> อ้วนไม่เคยเห็นนะคะปูตัวเล็กตัวน้อยเนาะ นี่มันเน่าตั้งแต่นู่นน้ำท่วมนะคะ เราก็เลยไปดักใส่เผื่อได้ปูได้ปลา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเก็บ ปลากันก่อน เดี๋ยวเอาใส่ไปวางไว้ที่เดิมเนาะเผื่อได้อีก อันนี้มันมีซากปลาช่อนเนาะปลาบูตายอยู่ ก็เอาไปเป็นเหยื่อต่อเนาะหอยที่มันตาย โอเคนะคะ กับผลงาน หมานนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อ้วนดมดม ปูเดินออกแล้วอ้วน <laughs> จับปู จับปูจับปู จับปูจับปู โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ กับบรรยากาศเช้าวันนี้นะคะ วันอังคารนะคะ เจ้าของนั่งมองเจ้าของเจ้าของ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ